เจอผู้โชคดีท่านแรกนะฮะ
หรือเหยื่อ
ใหญ่ที่สุดในงาน
เป็นไงบ้างเมายัง
ยังครับไม่อะไรเนี่ย
นักร้อง เต็งเบื่อเฮ้อแฮ่เฮ้อแฮ่
พี่โตนี่เข้าชิงใหญ่ of the year ไหมฮะ
ออกได้ด้วยเหรอตัวเนี้ย
เป็นปืนปืนตะกร้าลิงปิดตา
อ๋อปืนมือตะกร้าลิงปิดตายวงนี้นี่เอง
อันนี้คือง่ายแล้วใช่ไหมครับ
แล้วตอนนี้นะฮะเราอยู่กับน้องเอิร์ธนะครับ
วันนี้ครับเราชวนมาเล่นอีโมจิครับอีโมจิจากนรก
นรกเลย
รู้จักอยู่แล้วมันก็ไม่ได้
เป็นนักร้องนำในวง
อันนี้รู้จัก
เขายืนข้างกันเมื่อกี้ด้วย
เฮ้ยหนูยืนข้างเขาเหรอคะ
ไม่เล่นดนตรีอะไรเฮียมันว่ะตรงนี้
อ่ะก็ต่อเลยครับผม
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ tctv นะครับและนี่คือเกมของเรา On Tour
Jingle เพิ่มด้วย
ใช่ใช่
นี่อยู่ในกีตาร์แม็ก
เขามอบรางวัลให้กับว่าคนดีคุณภาพ
แล้วก็มีโชว์ด้วย
ครับมีเข้าชิงมีโชว์ด้วยจาก Small Room นะครับ
วันนี้เราก็เลยพกพาเกม Emoji From Hell อีกแล้ว
เทปที่แล้วเนี่ยคนตอบถูกเยอะมากนะ
โปรดิวเซอร์ก็บอกว่าเราใบ้ง่ายไป
อ๋อเหรอ
ครั้งนี้ก็คำใบ้เรานรกกว่าเดิม
อย่างงานที่แล้วอ่ะมันเป็นงาน small room ใช่ไหมครับ คนที่ทายคนใบ้อะไรมันก็กันเองมากๆเนาะแต่งานเนี่ยมันเจอหลากหลายค่ายนะฮะขอร้องแล้วกันคำใบ้กูขอคนสนิทสนิทหน่อยกูอายเขากูอายเขา
แป๊บนึงแล้วทำไมเราแต่งตัวอย่างนี้ฮะ
งานรับรางวัลเนี่ยก็จะมีการเดินพรมแดง ทั่วๆไปเห็นว่าเราใส่สูทกัน
ครับ
แน่นอนปีที่แล้วไม่ได้ใส่สูทเราแต่งสีสีมาเลยปีนี้เราเลือกใส่สูทคนอื่นแต่งสีสีหมดเลย
ช่วงหมดเลยผู้คนไม่พอดี
แต่ว่าชุดโชว์ก็เป็นอีกชุดหนึ่งนะ โชว์เป็นวงแรกด้วยก็เป็นอีกชุดหนึ่ง
แล้วนี่เข้าชิงกีตาร์อีกปะเนี่ย
ไม่ได้เข้าชิงแล้วครับ
เอาไปเยอะนะมึงอะหลายอันแล้วนะมึงอะ
ปีนี้เราเข้าชิง 3 รางวัล
มี Best Collab Song นะ ก็เป็น supercarcare ที่ collab กับดีจลานะ แล้วก็มี Album of the Year นะฮะแล้วก็มี
ที่6เราทำงานแล้วแค่ได้เข้าชิงก็ดีใจมากนะ
แล้วก็มี Band of the Year
อย่ากลับก่อนนะ
เฮ้ยมันมีปีหนึ่งที่ Album of the Year ประกาศเสร็จปุ๊บพิธีกรเหวอเลย วงที่ได้รางวัลอ่ะกลับไปไหนไม่รู้
วง The Rich Man Toy ได้รางวัลแต่ประกาศรางวัลแล้ววงไม่อยู่
วงเมาไปก่อนหน้านั้นแล้วไง
ถ้าเจอพี่กบกูจะไปกราบตีกัน
เอาละฮะเราก็ใช้คำว่าเจอผู้โชคดีท่านแรกนะฮะ
หรือเหยื่อ
ใหญ่ที่สุดในงานก็คือพี่กดจากกีตาร์แม็กนะฮะเดี๋ยวไปหาแกสวัสดีครับพี่กด
สวัสดีครับพี่กด
ครับผม
เราจะมาทายอิโมจิกัน
รบกวนเวลาไม่นานแล้วกันเพราะพี่กดต้อง run คิวโจทย์นี้นะฮะ
เป็นของใคร
คิดโดยพี่ดิมครับ
เป็นชื่อศิลปินไทย
ชื่อศิลปินไทย
เจ็บเสา
เอ้ย
ปวดเสา
เจ็บใกล้เคียงแล้ว
คุณดิมมีป้ายอะไรเกี่ยวกับนักดนตรีคนนี้ไหมครับ
คนนี้แหละฮะสูงหล่อเสียงดีมากๆร้องเพลงโคตรเก่งศิลปินวัยรุ่นชาย
ชื่อฝรั่งนะ
เจฟอ๋อเจฟซาเตอร์ เจฟแล้วก็ซาเตอร์นี่ดาวเสา
เจฟซาเตอร์เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
สุดยอดครับนี่นะฮะพี่กดนะครับมาที่การของกีตาร์แม็กนะฮะเจ้าของงานวันนี้ที่ให้โอกาสให้คนเลือกหลายครั้งมากนะครับขอบคุณมากนะครับ
ใหญ่ขึ้นทุกปีนะครับปีนี้ปีที่21แล้ว
แต่ผมก็จะไปทุกปีครับ
มึงควร
ปีที่ควรจะอยู่แล้วไม่อยู่
ไม่กดพี่กดเดี๋ยวพี่กดให้พี่กดทำหน้าที่ต่อ
ขอบคุณพี่กดครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ตอนนี้ครับอยู่ไทยทศมิตรครับผม เป็นไงบ้างเมายัง
ยังครับไม่อะไรเนี่ย
วันนี้มีชิงกี่รางวัลคุณ
รางวัลเดียว
ไม่
สองมีชิงสองมีสอง
สี่ห้าเพราะนั้นถ้ามึงจำรางวัลไม่ได้ขนาดนี้มึงกลับไปก็ได้ เคยดู tctv กันไหม
ดูตั้งแต่ม .4
ดูตั้งแต่ม .4
ตอนนี้ยังไม่ทำไม่ได้ดูนะเอา
ไม่กูชอบมากเมื่อกี้ไอ้จ๋ายบอกเออพี่มือกลองคนเก่าพี่ไปไหนแล้วล่ะ
เขาเดินมาทีหลังไงเปลี่ยนมือกลองแล้วเหรอวะ
รายการกูพูดคำหยาบได้นะสัตว์นะสัตว์ วันนี้เรามีอีโมจิมาให้ทายในธีมศิลปินไทย คุณดิมเป็นคนคิดมา
พร้อมนะครับ
ไป
โอ้ย อีโมจิเหล่านี้ครับ เป็นชื่อเอ้ยเดี๋ยว
ไทย2 ลบ 1อันนี้ต้องทดเลขแล้วก็ไอ้สองคนนี้เป็นเพื่อนกันหน้าเหมือนกันเลย เป็นมิตรกันรวมกันแล้วโลโมโซนิก
โลโมโซนิกไล่เรา
สรุปว่าไททศมิตรถูกไหมครับ
ไททศมิตรครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับผม มีอย่างนี้
ของพี่รัฐป่ะ
อันนี้ไม่ใช่วงดนตรีฮะอันนี้เป็นคนสัญชาติญี่ปุ่นดูอาการของรูปเหล่านี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้างและนำพาไปสู่ชื่อเขา
เศร้า โกรธหลงรักร้อง เต็งเบื่อเฮ้อแฮ่เฮ้อแฮ่ มือแปดด้านแล้วมือแปด
เราไม่ให้เป็นการ์ตูนพูดถึงคนที่มีความรักเศร้าก็ซึมซึมแล้วก็ท้อแล้วก็วนกลับมาใหม่อ่ะ
ตอนที่พี่คิดโจทย์ที่พี่เมา
ตัวเดียว สองพยางค์แล้วกัน
นารูโตะมาสองพยางค์
อันนี้สาม
ชินจังเหรอ
เฮ้ย
นี่มันรู้สึกไงแล้วก็ช่างแม่งแล้วก็
วางตัง200ยังไงก็ไม่ผิด
ชินจังนะฮะเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
เฮ้ย เดี๋ยว
ที่อธิบายถูกนะมีความรักเจ็บแล้วก็ชินแล้วก็เศร้าไปแล้วก็มีความรักวนไปเรื่อยมันชินชาชินจัง
โอเควันนี้ผมไทยทศมิตรครับเดี๋ยวไปวงอื่นต่อดีกว่า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เรากำลังจะเดินลงบันไดเลื่อนไปนะครับเพื่อไปเดินพรมแดงในความเป็นศิลปินเนี่ยจังหวะเนี้ยตื่นเต้นอยู่ตื่นเต้นกว่าขึ้นเวทีอ่ะเราเดินหลังเป็กผลิตโชคซะด้วยและเสียงกรี๊ดคือดังมาก
ทีมงานสกัดบอกว่าให้อยู่ห่างๆพี่เป๊กหน่อยเดี๋ยวเขาจะไม่มีใครสนใจพวกมึง
บรรยากาศตอนนี้นะครับ พูดตรงๆนะครับ ตื่นเต้นนะครับเสียงกรี๊ด Tattoo Colour ก็ดังอยู่เหมือนกัน นี่ครับแฟนคลับ Tattoo Colour ทักทายนะครับ พบปะประชาชนนะฮะ เรามาถึงเส้นชัยแล้วครับเดี๋ยวส่ง Tattoo Colour ขึ้นไป ถ่ายรูปตรง backdrop วันนี้สื่อมวลชนมากันเยอะมาก เราก็เป็นหนึ่งในสื่อมวลชนนะฮะต้องบอกเลยว่าผมรับหน้าที่พิธีกรของ tctv พอจบงาน เราก็จะถ่ายรายการต่อ และผมก็จะกินเบียร์และผมก็จะกินเบียร์
เอาวันนี้อยู่กับพากินสันครับวันนี้คนเข้าชิงรางวัลอะไรบ้างหรือเปล่า
นี่คนนี้ครับคนนี้เข้าชิงมือกีตาร์อะไรนะ
กีตาร์ Man of the Year
ครับกีตาร์ Man of the Year
พี่โตนี่เข้าชิงใหญ่ of the Year ไหมฮะ
ออกได้ด้วยเหรอเนี่ย แล้วนี่อยู่กับมือกีตาร์ที่เก่งที่สุดในยุค3คน
คนเดียวคนเดียวคนเดียว
ผมใช่ไหม
ผม
ใช่ถูกต้อง
อะไรวะ
กูจะบอกว่าเมื่อกี้ตอนเดินมาหลังเวทีเจอแก๊ง Big Ass ยืนอยู่กันครบเลย แล้วเขาทักรัดว่าอ้าวว่าไงครับมือกีตาร์เก่งที่สุดในประเทศไทย
โยนแบบรุ่นพี่แบบยืนแบบแซวอ่ะเอาว่ายังไงมือกีตาร์ที่เก่งที่สุดประเทศไทย
ในยุคปัจจุบันล่ะครับมือกีตาร์ที่ดีที่สุดในสายตาของคุณรัฐ
ถ้าปัจจุบันนี้มือกีตาร์ที่ดีที่สุด ผมว่าผมนี่แหละฮะ
ผมชอบมากผมชอบมากเลยครับ
เดินมาแบบ
ไม่น่าสัมภาษณ์อย่างนั้น
วันนี้เรามีอีโมจิมาให้วงพากินสันไทยโจทย์นี้คิดโดยคุณรัฐ Tattoo Colour
เป็นบุคคลฮะสัญชาติอเมริกันครับผม
คนสำคัญสัญชาติอเมริกัน
สำหรับผมสำคัญมาก
บุคคลสำคัญมากคนนี้ครับ
เป็นคนอเมริกันน่ะ
ลิงลูเค้ก
อะไรวะ
ใกล้มากใกล้มากผมใบ้ได้ไหมลิงตัวเนี้ยชื่อจอร์จ
อันนี้ไม่ตรงมากเลยนะ
ลิงชื่อจอร์จ
ลิงตัวนี้ชื่อ
อะไร
จอร์จลูเทอร์คิง
ดูดีๆมันคืออะไร
คัสตาร์ด
เอ้ย
ลิงลูคัสตาร์ด
ลิงลูคัสตาร์ด
จอร์จลูคัสตาร์ด
สามพยางค์สามพยางค์
สามพยางค์
โห อ๋อ ผมรู้แล้วจอร์จลูคัส
จอร์จลูคัสคำตอบที่ถูกต้องครับ ก็ลิงตัวนี้ชื่ออะไรลูอ่ะก็จอร์จแล้วมีลูแล้วก็เป็นคัสตาร์ดจอร์จลูคัสถูกต้องเก่งมากครับผม
เดี๋ยวไปโชว์ก่อนนะครับ เดี๋ยวกลับมาหาคนเล่นเกมอิโมจิกับเราต่อนะครับ
ครับขอบคุณพากินสันครับขอบคุณครับ
ตอนนี้ครับจะเห็นว่าเราเหลืออยู่ 4 คนนะครับ เพราะว่าคุณรัฐเนี่ยป่วยหนักอยู่เหมือนกัน ป่วยหนักแล้วไม่ยอมเข้าโรงพยาบาล เพิ่งจะมาเข้าโรงพยาบาลวันนี้ ก็คือว่าลงจากเวทีมาปุ๊บ
ไปเลย
เข้าโรงพยาบาลเลยก็สามารถส่งกำลังใจให้พี่รัฐหายเร็วได้ เหลือกัน4คน เป็นไงคุณ
คือก็ต้องมีกูมาแทนอะไรสักอย่างหนึ่งกูที่แทนพี่รัฐ
แต่จริงๆมึงอยากแทนใครจริงๆแล้ว
กูอยากแทนมึงนะ
ตอนนี้เราเล่นเสร็จแล้วนะเราเดี๋ยวเราทำภารกิจในการเอาอีโมจิไปหาคนนู้นคนนี้ต่อ
เดี๋ยวไปดูกันครับว่าต่อไปจะเป็นใครครับ ไปดูกันดีกว่า
เกมของเรา
ฮ่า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 
แล้วตอนนี้นะฮะเราอยู่กับน้องเอิร์ธนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับล่าสุดที่เจอก็คือทำรถไฟด้วยกัน
พอ
นานมาก
วันนี้ครับเราชวนมาเล่นอีโมจิครับอีโมจิจากนรก
นรก
รู้จักอยู่แล้วมันจะใบ้ยากนิดนึง
คิดโดยคุณจั๊ม Tattoo Colour
คุณจั๊ม Tattoo Colour ครับ
นี่เป็นชื่อศิลปิน
ต่างประเทศ
เป็นวง
อันนี้ง่ายมาก
นี่มันอีโมจิยังไงก่อนใบเสร็จตะปูใบเสร็จน็อต
เป็นศิลปินอินโดนีเซียใช่ไหมที่เขาจะเปรียบบินสตะปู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 
เสร็จรีซีทรีซีทเนล
อันนี้อะไรอันนี้อะไร
อันนี้แบบน็อต
อันนี้อะไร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 
สลิปน็อตเฮ้ยเก่งปะ
ถูกต้องครับ
มันง่ายกว่าที่คิดนี่เรามีความสามารถ
ถ้ามันง่ายไปก็ต้องมีอีกอันไหม
คิดว่าเก่งมากเหรอเก่งมากเหรอเอาสักมาสักอันหนึ่งมา
ความสามารถแน่เลยอ่ะ
ของพี่จั๊มเหมือนเดิม
หมดเลยครับคุณจั๊ม
อันนี้ก็ศิลปินต่างประเทศเช่นกันครับผม
เป้ดาวอันเนี้ย backpack star
คุณจั๊มมีคำใบ้ไหม
ศิลปินต่างประเทศ ยุคนี้
มันไม่ใช่แบ็คพิงเนาะเพราะว่าไม่มีพิงอ่ะ
ก็ลองตอบดูสิ
พิงอย่างเงี้ยเหรอแบ็คพิงอย่างเงี้ยเหรอแต่ว่าแบ็คพิงอ่ะ
เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เราว่าเรามีความสามารถว่ะ
หน้าอย่างนี้นะจริงเหรอโอเคโอเคน้องเอิร์ธครับวันนี้มีอะไรจะฝากไหม
YouTube เอิร์ธภัทรวีนะคะเดี๋ยวจะมีเพลงปล่อยไปในนั้นด้วยมี cover ต่างๆจะพยายามพูดลงไปแต่ยังพูดไม่เก่งไปติดตามกันได้
เดี๋ยวเราเชิญมาออกรายการเราแบบจริงจังดีกว่า
เอา
เพราะว่าคุณบอกว่าคุณมี sense ทางนี้ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็คิดว่าเมื่อกี้สองข้อเมื่อกี้ง่ายเกิน
ง่ายไปใช่ไหม
เดี๋ยวเจอของจริงในรายการเต็มกูเลย
รู้เลยวันนี้ขอบคุณเอิร์ธภัทรวีครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ไปคนอื่นต่อดีกว่าครับไป
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
ได้ข่าวว่าชอบดู tctv เราจะเอาโจทย์ที่ง่ายก่อน โจทย์นี้นะฮะคืออีโมจิที่คิดโดยผมเองคำใบ้ที่หนึ่งคือผู้หญิงคนดังในประเทศไทย
คนดังเซเลบริตี้ในประเทศไทยเป็นผู้หญิงมีพี่น้ำชาหรือเปล่าครับ
ใช่ ไม่ใช่
จำนวนมีความเกี่ยวข้อง
สามเนี่ยทิชา
พี่ติชา
ตอบไหม
ตอบอาจจะเป็น
ติชา The Face ครับ
ติชา The Face นะฮะถูกต้องนะฮะ
อ๋ออันนี้คือง่ายแล้วใช่ไหมครับแต่ทายกันเร็วอยู่
ย้ายที่นิดนึงฮะเพราะว่าสัญญาณไปเปลี่ยนกันเนาะ
อันนี้เป็นของใครครับ
คิดโดยผมเหมือนกันในโหมดเดียวกันด้วยเพศชาย
โอเค
เป็นปืนตะกร้าลิงปิดตา
อ๋อปืนมือตะกร้าลิงปิดตาวงนี้นี่เอง
ถ้าได้สองพยางค์แรกก็ได้เลย
ดูน้องก็แบบกัน
แต่กันอะไรก่อนตะกร้าลิง
ตะกร้า
เขินเนาะเขิน
ไปให้เลยว่าตัวสุดท้ายเป็นภาษาอังกฤษ
การตะขาวร
ใช่ไหมขา
ถูกต้องไหม กันตะกร้าใช่ไหมอาจารย์ก็วอนใช่ไหมลิงเนี่ยนี่คือกำลังทาอยู่เลย เป็นตัวหล่อเป็นตัวหล่อ
โอเคครับ PROXIE เก่งมากครับ
ครับครับพี่ครับฝากผลงานหน่อย
ฝากพวกเรา PROXIE ด้วยนะครับผมตอนนี้ก็มีเพลงสถานะเบลอปล่อยแล้วสามารถไปรับชมได้ที่ทางช่อง PROXIE Official ครับ แล้วก็ฝากพี่ๆ Tattoo Colour แล้วก็ tctv ด้วยนะครับ
ผมยังไงเดี๋ยวเราเชิญน้องๆไปออกรายการ
เดี๋ยวมึงได้เจอกันกับถาวรสักสักเศร้า
ตอนนี้เราอยู่กับ PROXIE
เฮ้ยโหอะไรเนี่ย
โชว์กีตาร์ใหม่เขาบอกว่ากันนะรู้ทุกอย่างนอกจากอะไรนะ
เราไปแบบเร็วๆดีกว่าเดี๋ยวพี่
รู้กันอยู่แล้วรู้กันอยู่แล้ว และอีโมจินี้นะครับ
อยู่ในหมวดไหน
อยู่ในหมวดศิลปินนักร้องครับนักแสดง
นี่คือชื่อศิลปิน
ใช่ครับคนคนนี้คือใครครับ
รักไลชี้
รักไลชี้ครับ
รักไลชี้
เกือบถูกแล้วครับรักไลชี้ผิดครับผม
มีเกือบถูกรักไลชี้เกือบถูกด้วยเหรอ
อันนี้บอกเลยว่าไปดังที่เกาหลีด้วย
ไม่ใช่คุณ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
รัก mini heart
นิด
แล้วก็คุณไงชี้คุณนี่ไง
คุณแล้ว
เนี่ย
ไอ้นั่น
กลางอะไรเอ่ย
ชาชา นี่ใช่คุณถูกป่ะ
คุณเป๊กตอบว่านิดชาคุณเป็นคำตอบที่ถูกต้องเลย โอเค
เสียเวลาชิบหาย
มีงานเอาไหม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 เอามาวงซิลบอกว่าง่ายไปครับเขาบอกว่าเวลาวอร์มเหลือเยอะครับเขาเก่งแล้วอ่ะผมให้อีกหนึ่งข้อเชิญครับ
อันนี้เป็นหมวดเกม
ชื่อเกมเหรอมีกี่พยางค์
สัญชาติอะไรสัญชาติอะไร
สามพยางค์สามพยางค์พี่ศิลาต้องรู้แล้ว
เตอร์ติส
สามพยางค์
เป็นไม่ได้
O V ไม่ได้
รูปแรกคือรูปหัวใจ
หัวใจ
สื่อถึง
รัก
รัก
รักนะล็อก
รักอะไรนะฮะ
ล็อกล็อกดันรักไอ้
นี่ไงหน้ามันร้อน
หน้าร้อนนี่ไง
แรงนรกเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ ในรูปก็คือรักนรกก็เลยเป็นรักนรก
ไม่เล่นดนตรีแล้วเฮียมันว่ะตรงนี้
อ่ะก็ต่อเลยครับผม
โอเค
มาแล้วครับเนี่ย
ขอบคุณซิลครับกับเกมของเรา
ครับแล้วตอนนี้ก็อยู่กับเกมของเราครับผมครับ
อะไรของมึงเนี่ยมึงเป็นใครวะเดี๋ยวนะ
ชื่อวงว่า RNY ครับผม
แปลว่าอะไรแปลว่าอะไร
อิสระ
เป็นชาวนัวใช่ไหม
ใช่ครับ
ดูบ่อยไหม
ก็ ไม่เคยนะฮะ
กัญชาดูดบ่อยไหม
ฮะกูเล่าให้ฟังก่อนเลยกูไปกับเอี่ยวข้างหน้าเจออยู่หน้าบูธเบียร์แม่งยืนอยู่
ไม่ดี
นี่ตัวดีเลยมึงมานี่มึงมานี่มึงมานี่
เอ้ย
เดินเข้ามาเลย สวัสดีครับพี่เอี่ยว Tattoo Colour นี่เลย
แน่นอนนี่น้องเขาบอกว่าอยากจะมาออก tctv สักครั้งหนึ่ง
ไม่ตอนแรกผมเดินเข้ามาบอกพี่ครับผมมีอยู่ 500 อยากออกรายการมากเลยครับผม
ครับ
นี่เป็นแฟนมันธุ์แท้นะครับ ชื่อรายการว่าอะไรนะ
CCTV ครับ
อ่ะทีหนึ่ง
CT
CT สแกน เอาดีเอาดีๆเลย
TCTV ครับ
คนนะมึงเพื่อนกันจริงๆนะที่วิ่ง
อับดุลหรือเปล่า
โอเคโอเค
คำใบ้คือคนจีน
เป็นคนจีนครับ
ครับคนจีน
ครับ
คนคนนี้เป็นคนจีนเป็นบุคคลเซเลบริตี้คนจีนเหรอ
ใช่
เมาวุ้นจิน
เมา
เมาวุ้นจิ้น
ผิดไอ้เหี้ยอันนี้อะไร
ธง
เมาทงเมาทง
เมาทง
ตรงกลางคืออะไรวะ
ทงทงมกจกเมาทงทงมกจก
ไอ้มึงฉลาด
ไปสักหน่อย
ผู้นำจีน
เมาอะไร
เหมาเจอตุง
เฮ้ย
อะไรนะอะไรนะ
เหมาเจอตุง
ตอบว่าเหมาเจอตุงครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับผม
เย็ดโด
โอ้โห
อย่าลืมนะฮะ ติดตามวง INY นะฮะ มีเพลงใหม่นะฮะ
ชื่อเพลงว่า
ของมีตำหนิ
ของมีตำหนิแต่ดันมัวเช็คร่างกายใช่ไหม
คนละเพลง
อยู่กับแอลลี่ครับผมแอลลี่เคยดูพวกรายการแบบว่าเดาพวกอีโมจิมันหมายความว่าอะไรเคยดูไหม
เคยดูอยู่ค่ะ มี skill อยู่
มี skill ที่หนูมีน่ะพี่บอกเลยไร้ประโยชน์ ลองดูก่อน
ทำไมบอกว่าเป็นศิลปินไทยที่มาในงานนี้ คุณเห็นอยู่ในหลังเวทีนี้ด้วย
เป็นปลาขิงพระอาทิตย์ เกิน อุ้ยเป็นศิลปินเดี่ยวหรือเป็นวงอะคะ
เป็นนักร้องนำในวง
แอลลี่รู้จัก
เขายืนข้างกันเมื่อกี้ด้วย
เฮ้ยหนูยืนข้างเขาเหรอคะ
ตัวแรกคือชื่อของเขา
นี่คือ
fish
ภาษาไทยเรียกว่า
ปลาปิงปลาคิงสันโอ้โหปลากินสัน
ตอบชัดๆอีกทีหนึ่งมองกล้องนี้ฮะ
พี่การพากินสันค่ะ
ถูกต้องนะครับ
แอลลี่ครับตอนนี้แอลลี่มีช่องทางใดๆอยู่โซเชียลใดๆอ่ะคุยได้เลยครับ
ได้เลยค่ะ ตอนนี้สามารถติดตามผลงานของหนูที่แอลลี่นิติพลในทุกโซเชียลมีเดียได้เลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเพลงปล่อยเร็วๆนี้ด้วยค่ะ ปลายเดือน นี้ค่ะ
ผ่านน้องแอลลี่ด้วยครับ
รู้ไหมเพลงช้าเพลงเร็วไม่บอก
เออ
เป็นเพลง
ช้าแน่นอนเลย
เป็นเพลง dance dance
โอเคครับวันนี้ขอบคุณน้องเอลลี่ครับ
ครับเอลลี่
ตอนนี้นะฮะเราก็ใช้โจทย์ที่เรามีทั้งหมดหมดไปแล้ว
ปวดหัวแทนคนที่โดนจริงๆไม่มีใครแพ้เลยไม่มีใครทายผิดด้วย
ให้มาร่วมสนุกกัน
ใช่เป็นคุณเอี่ยววันนี้มาเป็นพิธีกรภาคสนามของ tctv เป็นไงบ้าง
เมื่อกี้สนุกเหมือนกันนะ
ครับผม
อยู่กับอาตอมเนี่ยตามถ่ายข้างหลังที่จะไปขึ้น backdrop อะตื่นเต้น
แล้วเมื่อกี้เห็นเดินไปซุ้มเบียร์ไปเอาเลย
ไปเอาเบียร์ไงเหี้ยมาแดกไอ้สัตว์
อ้าวตัดออกนะครับตรงนี้เมียไม่รู้ว่ากินเบียร์นะฮะ
รู้ไอ้เหี้ย
อ้าวคุณเจ้าฝากช่องหน่อยวันนี้ขอบคุณมากๆครับเกมของเรานะ
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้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 งช่อง tctv ด้วยนะครับ เย่เย่เย่
จำแม่งคล่องจนคล่องอ่ะ
ออกหน่อยออกหน่อยออกหน่อยครับ
แล้วเจอกัน TCV กับ
ไม่คมเลยว่ะ
พบกันใหม่นะครับกับ tctv แล้วเจอกันใหม่ครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่นะครับ tctv กับเกมของเราฮ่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 า